หนึ่งสองสาม
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวเสรีไทย
วันนี้เราจะเที่ยว ห้าสิบกันนะคะ
ห้าเอ็ด
ห้าสิบ
เออห้าสิบ
สรุปห้าอะไรคะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
เคไปเลยเที่ยวตอนกลางคืนเหรอเนี่ย
ได้ซอยบ้านเรา
เดี๋ยววันไหนมานะคะ เดี๋ยวจะพามาทัวร์ตอนเช้า
ไม่เห็นอะไรเลย
มืดมากน่ากลัว
วันนี้เดินอยู่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อะไร
ไม่รู้ว่ามันตรงไหนค่ะ
มือ
มีกำแพงด้วยอุ้ย
อันนี้เป็นงานจอดรถ
ลานจอดรถค่ะ แต่ก่อนมันเป็นป่านะคะ
ใช่ไหมมันมาเช่าห้องตรงนี้
แล้วทำเป็นที่จอดรถ
ไหนคะเอ้ย
ห้องนี้
มีไฟด้วย
อันนี้เข้าไม่ได้นะคะ ข้างบนมันน่ากลัวค่ะ
ข้างบนเคยมีคนบ้ามาอยู่แล้วเขาก็
เออใช่
จะมาทำร้ายคนอื่น
ใช่ละค่ะ วันนี้เราเอาถึงหน้าซอยเนาะ
ใช่ คราวหน้าเราจะพา
เราจะพาไปดูร้าน
คราวหน้าเราจะพาไปซื้อขนม
ซื้อขนมแล้วมีตังค์หรือเปล่า
อืม
ถามตากล้องสิตากล้อง
แล้วยังมีอยู่
<laughs>
มีตังค์หรือเปล่า
ตากล้องไม่มีเลย อยู่กับคนอื่นหมดเลย
อยู่กับแฟนหรือเปล่าคะ
หนู เลี้ยงยี่สิบเอาไหม
ตากล้อง
เอาไหม ไป
ไปค่ะ
ไปไหน
ไป
เราสองคนไม่ได้ส่ง
ขนมซื้อขนมไหม
ซื้อขนมตรงนี้ไม่ได้ไปร้านที่ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ร้านนี้
ถึงแล
ต้องใส่แมสก่อน
้ว โอเค คนนั้นไม่มีแมสเลยมัน
เดี๋ยวก็ใส่แมส
ไปเล่าก่อนนะคะไปซื้อขนมก่อน
แมสใครอ่ะ
แมสพี่เตย
ใครรู้
ไอคนนี้เลี้ยง โอ้โห
ยัง เสร็จยังยัง นี่นะคะเราได้มาแล้ว นี่ค่ะตรงนี้ก่อนมาดูได้โออิชิแล้วก็
โอ้โห
ตะวันตะวันแล้วก็นมก็นมตรงนี้ก่อนแล้วก็นมนะคะ
เมื่อกี้ เดินชนได้ไหมคะ อยากเดินชน
กำลังเดินซอยบ้านค่ะเรายังไม่พาโทรบ้าน
อ่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
กลัวมาก แต่ขอชิมก่อนนะคะ
ดูดิ
โอ้โห ใครน่ะ
พี่เตย
ตายแล้วไป แล้วสวัสดีกล้องบ๊ายบายกล้องเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ